สวัสดีจ้า มาเจอกันกับพระเอกของเรานะคะ นั่นคือมะเดื่อฝรั่งต้นนี้เป็นสายพันธุ์อิรักกี้กำลังติดผลดกเลยทุกคนดูสิคะ อายุได้หกเดือนกว่านะ พอๆกับมาพร้อมกันกับรุ่น Black Israel นะคะ ดูใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะจ๊ะ นู่นไงคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีผลที่ติดอายุได้เดือนกว่าประมาณมีอยู่สองผลนะคะ ด้านล่างกับด้านบนที่ห่อเอาไว้เนาะ ไม่รู้แหละ ห่อไว้ก่อนนะคะ ป้องกันเนาะ กลัวกระรอกมาเห็นนะคะ นี่เลยจ้า ผลดกๆพร้อมกิ่งใหม่อีกจำนวนสามกิ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทำการย้ายเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ ย้ายจากกระถางสิบสองนิ้วเป็นสิบห้านิ้วนะคะ จริงๆอยากได้เปลี่ยนเป็นสิบเจ็ดนิ้วเนาะ แต่ว่าไม่มีนะคะ วัสดุของเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มีวันนี้หมักแล้วนะคะ วันนี้แช่น้ำเอาไว้นะคะ กากมะพร้าวสับแช่น้ำแล้วนะคะ ของแบล็กอิสราเอลไม่ได้แช่เนาะ แล้วก็มีปูนขาว มีพีชมอสผสมกับขุยมะพร้าวจ้า เช่นเคยค่ะ แล้วก็กระถางสิบห้านิ้ว มาเปลี่ยนกันเลยจ้า ง่ายๆนะคะ อ่า ตอมหมักกากมะพร้าวไว้หนึ่งคืนนะคะ หมักไว้กลางคืนเนาะ แล้วก็เช้ามาก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะยกกระถางมะเดื่ออันเดิมมาเทียบก่อนว่าความสูงเท่าไหร่นะคะ เราก็เอาเท่าเดิมเหมือนเดิมเลยจ้ะ แล้วก็ให้ได้ระดับของเราเนาะ เสร็จแล้วก็จะส่วนผสมเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่กากมะพร้าวสับใส่ พิษมอสที่ผสมกับขุยมะพร้าว แล้วก็ปูนขาวเหมือนเดิมกับแบล็กอิสราเอลเลยนะคะ ใครที่เห็นไปดูต่อมย้ายแบล็กอิสราเอลมาแล้วก็ต่อมก็ใช้สูตรเดิมนะคะ แต่ว่าแบล็กอิสราเอลต่อมไม่ได้แช่กากมะพร้าวนะ เขาก็ฟื้นแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีใบสลดไม่มีใบเฉานะคะ แสดงว่าไม่ไม่มีผลนะคะ คาดว่านี่เลยนะคะ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะแสดงว่ากากมะพร้าวจะแช่หรือไม่แช่ก็น่าจะไม่มีผลนะคะ เพราะว่ากระถางเก่า เออไม่ใช่กากมะพร้าวที่เราต้นเดิมเขานะมันก็ชุ่มอยู่แล้วเนาะ เวลาเรารดน้ำเติมเข้าไปมันก็จะน่าจะชุ่มไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ารากเขาก็ไม่ได้เต็มกระถางขนาดนั้น ไม่ได้แน่นไม่ได้อึดอัดอะไรขนาดนั้นนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ จะบอกว่าเห็นต้นแบบนี้หนักอยู่นะทุกคน ดึงขึ้นก็แบบเอาจริงๆก็หนักอยู่นะคะ นี่แค่สิบสองนิ้วนะ ถ้าย้ายจากสิบห้านิ้วไปสิบเจ็ดนิ้วหรือไปยี่สิบนิ้วนี่ต่อมจะยกยังไงไหวนี่ สงสัยต้องให้คนมายกให้แล้ว นี่เลยนะคะ ดูรากเขาสิคะ ยังไม่ได้เต็มแบบ แสดงว่าถ้ายังเลี้ยงก็ยังอยู่ได้ต่อนะ แต่ว่าต่อมจะย้ายเนาะ เพราะว่าเขาติดผลน่ะ ต่อมมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องโตไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะยากนะคะ ก็ย้ายไว้ก่อน นี่เลยนะคะ แล้วก็จะเอากากมะพร้าวใส่ลงไปตามช่องว่างที่ยังเหลืออยู่ให้เต็มกระถางเลย เห็นไหมคะทุกคน ราชาของต๋อม มีอยู่สามสายพันธุ์ที่ต้นอ่าที่อายุหกเดือนกว่านะคะ แต่มีแค่อิรักกี้ต้นนี้แหละที่ติดผลมาให้เห็น นอกนั้นก็แตกกิ่งก้านกำลังแตกกิ่งก้าน ก็ไม่เป็นไรค่ะ แตกกิ่งก้านมาเดี๋ยวรอให้กิ่งเขาแก่ต่อมก็จะจับตอนละ ไม่เป็นผลก็จับตอนขยายไว้ก่อนไม่เป็นไรค่ะ นี่เลยนะคะ ต่อมก็เอาน้ำที่แช่กากมะพร้าวรดไปพร้อมเลยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้าความสูงมะเดื่อฝรั่งอิรักกี้ เลยอกไปแล้วค่ะทุกคนหอมมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า